สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ ในช่องจ๊ะจ๋ากินแซ่บค่ะ วันนี้สาวจ๋าจะชวนเพื่อนๆมาทำเมนูแซ่บๆทานกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้สาวจ๋าได้เมนูต้มยำกระดูกหมูน้ำข้นค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราไปรับชมขั้นตอนการทำต้มยำกระดูกหมูน้ำข้นกันเลยนะคะ ไปค่ะ ตั้งกระทะร้อนดีแล้วนะคะ เราใส่น้ำเปล่าลงไปเลยค่ะ ว้าว สาวจ๋าจะใส่ลงไป 1 ลิตรนะคะ ค่ะ ตั้งต่อให้กระทะน้ำของเราเดือดดีนะคะ เราถึงจะใส่เครื่องต้มยำลงไปค่ะ น้ำในหม้อของเราก็เดือดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาใส่เครื่องต้มยำที่เราเตรียมไว้ลงไปเลยค่ะ จวดลงไปเลยนะคะ ตามด้วยเกลือป่นอีก 1 ช้อนนะคะ ตามด้วยกระดูกหมูที่เราล้างทำความสะอาดรอไว้เลยค่ะ นี่นะคะ ค่อยๆเทลงไปนะคะ โอเคค่ะ ตั้งกระทะต่อให้กระดูกหมูของเราเปื่อยจนได้ที่เลยนะคะ ต้มยำกระดูกหมูของเราก็ตุ๋นได้ที่แล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเติมผงชูรสกันเลยค่ะ โบ๊ะลงไปเลยค่ะ ตามด้วยน้ำปลาเล็กน้อยนะคะ ความเปรี้ยวสาวจ๋าจะไม่เติมแล้วนะคะ เพราะว่าสาวจ๋าใส่คนอรสต้มยำลงไป2ก้อนแล้วค่ะ ความเปรี้ยวของเขาก็จะกลมกล่อมดีแล้วนะคะ เราก็จะเติมนมสดลงไปค่ะ เพราะว่าวันนี้เราจะทำเป็นต้มยำน้ำข้นนะคะ ตามด้วยพริกเผาอีก1ช้อนโต๊ะค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ คนให้ส่วนผสมเข้ากันดีเลยนะคะ กลิ่นหอมมากๆเลยนะคะท่านผู้ชม ต้มยำน้ำข้นกระดูกหมูของเรานะคะ สีสันน่าทานไหมคะ รสชาติก็ถูกใจสาวจ๋าดีแล้วนะคะ ขั้นตอนสุดท้ายเดี๋ยวเราก็จะใส่ต้นหอมผักชีที่เราหั่นไว้ลงไปเลยค่ะ โบ๊ะลงไปเลยนะคะ เป็นอันเสร็จพิธีนะคะ ต้มยำน้ำข้นกระดูกหมูของเราค่ะเพื่อนๆ ปิดกระทะแล้วก็ตักลงใส่ถ้วยพร้อมเสิร์ฟได้เลยนะคะ